เฉาก๊วยยกล้อ อู้โต๊ะไข่ไม่รู้ผมขอโทษครับผมรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ช่องยามาตั้มเปิดระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับเพราะว่าจะได้สิทธิพิเศษมากมายครับไม่ว่าจะเป็นป้ายหลังชื่อครับเป็นรูปถังในตัดเท่ๆเลยนะครับผมและอีโมจิที่ทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ได้แถมยังสามารถเข้าถึงโพสต์ส่วนตัวที่สำหรับสมาชิกเท่านั้นที่จะเห็นนะครับแถมยังได้เข้า Discord ส่วนตัวของผมด้วยและมาเล่นเกมกับยามาตั้มด้วยครับผมอย่าลืมกดสมัครกันเยอะนะครับเย่ได้เวลาอัปเกรดแล้วครับพร้อมโลโลโซโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA 5 Real Life กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับผมพบกับสมหมายหลายอาชีพคนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการขายของกันอีกแล้วนะครับผมไม่ได้โฆษณาหรือแต่อย่างใดนะครับแต่คือสมหมายจะต้องหาตังค์นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสมหมายจะต้องแต่งเมียนั่นเองนะครับอนาคตที่สดใส รออยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมานั่งๆนอนๆอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับเราจะต้องไปทำมาหากินนะครับเอาละครับวันนี้เราก็มี plan ว่าจะไปขายของนะครับผมเพื่อจะได้หาตังค์มาแต่งเมียนะครับนั่นก็คือวันนี้เนี่ยผมจะไปขายเฉาก๊วยนั่นเองนะครับผมเห็นว่าเฉาก๊วยตอนนี้กำลังฮิตๆกันอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นร้อนในกันบ่อยนะฮะหน้าร้อนนี่อากาศก็จะร้อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็ลองมาแวะชิมกันได้ครับสำหรับเฉาก๊วยโจโจะนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับเราก็ได้เอาต้นเฉาก๊วยมาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับลองแวะมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆนะครับมาดูซิว่าเฉาก๊วยแท้ๆนั้นเนื้อของเรานั้นจะแน่นขนาดไหนนะครับเพราะว่าเฉาก๊วยเนี่ยมันเป็นพืชสมุนไพรที่ นำเข้าจากประเทศจีนนะครับเราก็จะนำมาจากประเทศจีนโดยเฉพาะเลยนะครับเราเป็นเอเย่นที่รายใหญ่เลยที่เอามาจากประเทศจีนเลยนะครับผมนะและตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการสร้างนะครับผมรถนะครับไว้ขายเฉาก๊วยโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งมีราคาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับชื่อแบรนด์ของสมหมายก็จะเป็นเฉาก๊วยโจโจนะครับผมหน้าตาก็จะยิ้มๆนะครับเพราะว่าเวลากินไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสุขนะฮะไม่มีความแบบว่าเครียดนะครับมันจะเป็นสมุนไพรที่ทำให้เรานั้นคลายเครียดนะครับนี่สำหรับเฉาก๊วยโจโจ้ของเรานะครับก็มีราคาหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ธรรมดาเลยก็คือถุงละ15 บาทนะครับก็เป็นเฉาก๊วยเนื้อแน่นๆนะครับเฉาก๊วยแท้นะครับผมซึ่งนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับเราก็เดินทางโดยใช้ เรือดำน้ำนะครับที่เราได้ซื้อกันมาเอาไว้ใช้นะครับขนส่งโดยใช้เรือดำน้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของของเรานี่ก็จะสดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีราคานะครับผมธรรมดา15 บาทนะครับเนื้อแน่นๆนะฮะสำหรับราคาพิเศษนะครับก็จะให้เยอะกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่าคิดราคาเป็น30 บาทนะฮะเพราะว่าเราได้ใช้ เนื้อเฉาก๊วยแบบแท้ๆเลยนะครับสำหรับระดับมึนๆนะครับเราก็จะผสมสมุนไพรที่เราได้ทำการปลูกมาเองกับมือเลยนะครับมันจะทำให้กินไปแล้วรู้สึกมึนๆและก็มีความสุขนะครับกินไปกินมาขำกันเลยนะครับผมมีแบบเมาน้อยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเริ่มแบบหนักขึ้นมานิดนึงนะฮะราคา250 บาทครับกินแล้วเมาครับแต่ว่าเมายังไม่มากเท่าไหร่ครับเมาแต่ยังพอคุยกันได้นะครับแต่อันสุดท้ายนี่จะเป็นแบบเมามากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะใช้ดอกนะฮะเราจะใช้ดอกของสมุนไพรที่เราปลูกขึ้นมานะครับผมนะผสมกับเฉาก๊วยที่เรานำเข้ามาจากประเทศจีนนะฮะซึ่งทำให้พ่อแม่พี่น้องที่ทานไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นสบายนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยแต่ว่ามันจะทำให้เมามากๆนั่นเองนะครับผมจะทำให้ขำแล้วก็ฮานั่นเองนะฮะ <laughs> รถนี่ผมก็ได้ติดเป็นสติกเกอร์นะครับจากยามาตั้มนะครับนี่เห็นสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะฮะสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะอย่าลืมไปกดสมาชิกให้ยามาตั้มกันด้วยนะครับขายของยังไงให้ขายดีนะครับเราก็ต้องไปขายที่ที่แบบว่ามีคนเยอะๆนะฮะไปเราก็จะพาสมหมายนะครับไปที่ ทะเลกันนะครับนะเพราะว่าแถวนั้นนี่คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไปเฉาก๊วยครับเฉาก๊วยเฉาก๊วยมาแล้วครับลุงเดี๋ยวขายให้ลุงแถวนี้ก่อนแล้วกันนะลุงครับลุง ต้องการเฉาก๊วยอะไรดีครับโอ้ลุงขอสัก1 ถุงสิเนี่ยเอาแบบมึนมึนมากๆเอ้ยเอาแค่มึนๆก็พอเดี๋ยวลุงทำงานไม่ไหวได้เลยครับลุงนะเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวเราก็เสิร์ฟถึงที่นะครับผมนี่ลุงเอาไปเลย1 ถุงแหม ผมใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะครับลุงขอบคุณที่อุดหนุนนะครับลุงไปเดี๋ยวเราจะไปขายกันต่อครับนี่โชว์ยกล้อไปทีหนึ่ง <laughs> พ่อค้ากูซิ่งเหลือเกินนะครับพ่อค้าผมนี่ก็มากับรถ KR นะครับผมนะนี่ท่อแต่งนะโอ้พ่อค้านี่อย่างแว้นเลยนะครับไปแล้วก็เลาะขายกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปขายกันที่แบบว่าคนพลุ่งพล่านหน่อยนะครับผมเฮ้ยอะไรตัดหน้า <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่แวะร้านนี้ดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาออกจากร้านไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ทุกคน เฮ้ยออกจากร้านไม่ได้สวัสดีครับเฉาก๊วยโจ๊ะไหมครับโอ้น่าสนใจด้วยเนี่ยอันนี้เป็นเฉาก๊วยจากที่ไหนแล้วครับเนี่ยอ๋อเฉาก๊วยของเรานั้นได้นำเข้าจากประเทศจีนครับผมซึ่งเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับแล้วก็ผมเอาต้นเฉาก๊วยมาให้ดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับลุงไม่ค่อยถนัดกินเฉาก๊วยสักเท่าไหร่ลุงขอแบบมีแบบสูบไหมลุงชอบสูบเฉาก๊วยอ่ะ อ๋อลุงชอบสูบเฉาก๊วยใช่ไหมครับจัดไปครับลุงเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมหั่นเป็นฝอยๆนะแล้วก็เดี๋ยวให้ลุงได้สูบโอเคไหมจัดไปเลยไอ้หลาน โอ้เฉาก๊วยดีๆจริงๆเลยนะเนี่ย มีแบบสูบด้วยโอ้ชอบมากๆเลยทั้งหมด500 บาทครับอ๋อจ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ขอบคุณมากครับลุงขอบคุณที่อุดหนุนนะครับไปเดี๋ยวเราไปขายกันต่อครับผม <laughs> มีเฉาก๊วยแบบสูบด้วย นี่ก็มาขายเฉาก๊วยจริงๆใช่ไหมเนี่ยอันเอ้ยไอ้สมหมายนายมาขายเฉาก๊วยจริงๆใช่ไหมเฮ้ยตรงนี้คนเยอะว่ะคนเยอะคนเยอะเดี๋ยวแวะขายตรงนี้ก่อน คิดว่านักกีฬาคงจะต้องการของกินนะครับผม โอเค <laughs> เอ้า เดี๋ยว มันลงออกจากรถไม่ได้เนี่ยโอ้โหดูครับทุกคนครับตอนนี้ขายแทบไม่ทันเลยครับผมตอน นี้เนี่ยลูกค้า
I've been cross-training like crazy.
เยอะมากเลยนะฮะดูดิต่อแถวกันเป็นแถวเลยนะครับผมนะโอ้โหรู้สึกว่าเฉาก๊วยของสมหมายนี่จะขายดีเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเราใช้สมุนไพรนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนด้วยแล้วก็สมุนไพรที่เราได้ปลูกเองด้วยนะครับผม
I'm an over-athletic twat.
ก็ท่านใดนะ ครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาลองชิมเฉาก๊วยโจโจ้ของเราได้นะครับเราก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้อง นะครับ
I'm sponsored by Ego Chaser.
กัน ถึงตรงนี้เลยนะครับลองมาชิมครับเฉาก๊วยแท้ๆนะครับมาดูซิว่าเฉาก๊วยทุยมาดูกันซิว่าเฉาก๊วยแท้ๆเนี่ยเมื่อเทียบกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยลองเฉาก๊วยแท้ๆเนี่ยก็ลองมาชิมกันก่อนได้นะครับนอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ร้อนในแก้หวัดนะครับแก้ความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับประโยชน์ของเฉาก๊วยเนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะครับและสูตรใหม่ครับสูตรของเรานี่จะผสมสมุนไพรด้วยนะครับสมุนไพรที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามีความสุขนะครับเวลากินเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะฮาด้วยนะครับ <laughs> อากาศเย็นๆแบบนี้ครับเฉาก๊วยแก้ร้อนในได้นะครับอากาศเย็นๆว่างั้นแดดร้อนขนาดนี้อากาศร้อนดิกูพากอะไรของกูเนี่ย คุณพี่คะหนูขอเฉาก๊วยแบบสูบค่ะ ได้เลยครับคุณลูกค้าสักครู่ครับสักครู่ นี่มันกำลังซ่อมรถอยู่หรือไงสมัย <laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ขายเฉาก๊วยให้ลูกค้าแล้วนะครับผมลูกค้าแต่ละคนนี่ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขนะครับ เอ้ยฉันรู้สึกมีความสุขจังเลยวันนี้ ขอบคุณคุณพ่อค้ามากๆเลยนะคะ โอ้ยได้เลยครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญใหม่ครับเฉาก๊วยโจ๊ะโจ๊ะนะครับ <laughs> ไปขายที่อื่นต่อดีกว่าชมหมายนี่เดี๋ยวเราไปขายแถวนู้นดีกว่าแถวคนที่เยอะนะแถวแบบพวก ชายหาดอะไรเงี้ย คนเที่ยวนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับผม โอเคไป ยาวไปก็ใครที่อยากให้สมหมายนะครับทำอาชีพอะไรนะครับก็ลองเม้นๆบอกกันไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาสมหมายนะฮะขายของหรือว่าทำอาชีพตามที่ทุกคนได้คอมเมนต์กันมานะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับตอนนี้ยามาตั้มได้มี ระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับก็ลองไปกดดูกันได้นะครับผมพ่อค้ารู้สึกว่า มันไกลเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนถึงทะเลแล้วกันนะครับ ว้าวทุกคนโอ้โหแล้วตอนนี้เราก็มาถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเกือบชนคนแล้วกู <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงทะเลกันที่เรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าจะมีคนเยอะมากมายเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมร้านนี้มันเหมือนร้านเราเลยอะไอ้ นี่มันเฉาก๊วยโจ๊ะโจ๊ะแบรนด์เดียวกับเราเลยดีกว่า เหมือนแบรนด์เราเลยเฮ้ยตรงนี้น่าสนตรงนี้น่าสน ตรงนี้น่าสนครับ จอดขายมาตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพระท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยโจโจ้ของเราได้มาบริการพ่อแม่พี่น้องกันถึงตรงนี้แล้วนะครับพวกมึงมายืนดูอะไรกันเนี่ย <laughs> นี่ลุงช่วยผมขายเฉาก๊วยหน่อยดิลุงบอกมึงมากวนอะไรกูดูกูตบ เอางี้ลุงถ้าเกิดว่าลุงช่วยผมโปรโมทเนี่ยเดี๋ยวผมให้ เอาแบบเมามากเลย หนึ่งมวนเอาโอเคปะ ขอบใจมากขอบใจมาก เดี๋ยวลุงโฆษณาให้ละกันนะระดับดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงช่วยโฆษณาละกันนะหลานนะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับเฉาก๊วยนะครับโจโจของเรานะครับได้มาบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับถึงที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาชิมเฉาก๊วยแท้นะครับที่นำเข้ามาจากประเทศจีนและผสมสมุนไพรจากลอสซานโตสนะครับรับรองได้เลยว่าอร่อยและมีประโยชน์กว่าเฉาก๊วยตามท้องตลาดแน่นอนนะครับนี่ขนาดแว่นของลุงนี่ยังดูดิ <laughs> ลุงแว่นลุงหายไปไหน เลนลุงหายไปไหนเนี่ยลุงอุ้ยขอบคุณมากลุงขอบคุณมาก ลูกค้าเพียบเลย รับอะไรเพิ่มดีครับผมขอเฉาก๊วยปั่นใส่กะทิแล้วก็ช็อกโกแลตด้วยแล้วก็โรยด้วยวิปครีมนะครับเฉาก๊วยที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ลุงสั่งแปลกๆนะลุงโอเคเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ลุงเดี๋ยวผมจัดให้นะเอาใส่แก้วนะลุงนะ เอ้าลุงหายลุงหายไปไหนไอ้เดี๋ยว ลุงหายไปแล้วอยู่ๆลุงก็หายไปลุงไม่บอกกล่าวกันเลยเฉาก๊วยมาแล้วครับเฉาก๊วยโจโจะมาแล้วครับเฉาก๊วยมาแล้วครับผมเฉาก๊วยโจโจะมาแล้วครับเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ดีกว่าทุกคน นี่ จอดตรงนี้เลย ล็อกว่างล็อกว่าง จอดรถตรงนี้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราโฆษณาก่อน <laughs> เฉาก๊วยครับผมเฉาก๊วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาชิมเฉาก๊วยโจโจ้ของเราได้นะครับราคาไม่แพงครับผม มีตั้งแต่15 บาทยัน400เลยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าลูกค้านี่จะต่อแถวยาวกันเลยนะครับผม แม่ ขายดีจริงๆครับผมสำหรับเฉาก๊วยโจโจ้ของเรานะครับแม่ไม่ธรรมดานะเฉาก๊วยนะ <laughs> นี่สโลแกนครับเฉาก๊วยกัญชาทั้งเมาทั้งฮาในถุงเดียวกันนี่ก็เป็นสโลแกนร้านของสมหมายนะครับโอ้ขายดีมากๆเลยนะครับขายดีแบบนี้นี่มีตังแต่งเมียเร็วแน่นอนนะครับผมนะ สติกเกอร์โจโจ้นะครับนะสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะครับมีเฉพาะสมาชิก member เท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะทุกคนเรื่อง member นะก็ใครอยากสมัครก็สมัครได้นะครับใครไม่มีตังก็เก็บตังค์ไว้กินข้าวก่อนแล้วกันนะ ลูกค้าครับลูกค้าอย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะครับช่วงนี้โควิดครับกลัวครับกลัวนะขายดีเกินหน้าเกินตาร้านอื่นละ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่ใครหน้าเหมือนสมหมายเลยทุกคนเฮ้ย นี่มันไอ้สมหมายนี่หว่าดูหน้าเหมือนกันเลยอะ ดูสิ <laughs> ใส่หมวกด้วย นี่มันเท่ไม่เบาแล้วเนี่ย นี่นายหน้าเหมือนสมหมายเลยนะ นายหน้าเหมือนเรามากเลยอะนี่นายกินอะไรนายไปอุดหนุนเราก่อนดิ นายไปอุดหนุนเฉาก๊วยชากังลาวของเราก่อนดิ <laughs> ไม่ใช่สินายไปอุดหนุนเฉาก๊วยโจ๊โจ้ของเราก่อนสิ <laughs> โอ้ขายดีมากครับดูคนนี่แบบว่าต่อแถวกันยาวเหยียดเลยนะฮะไปกิโลเลยนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ลูกค้าผมรู้สึกว่าจะ ทั้งเมาทั้งฮาในถุงเดียวกันแล้วครับผมโอ้โหดูนะแต่ละคนนี่คือแบบเอาแล้วเอาแล้วรั่วแล้วรั่วแล้ว <laughs> ดูพี่คนนี้โอ้เอาแล้วครับผมเอาครับผมจังหวะนี้โอ้โหเต้นครับเต้นโอ้โหเอาปีนอากาศแล้วปีนอากาศปีนอากาศลอยครับผมกินแล้วลอยครับนะเฉาก๊วยโจ๊ะของเรานะกินแล้วทำให้ลอยได้นะครับ <laughs> ผมอยากเห็นคนไทยบินได้นะครับผมนะนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ ลูกค้าสมหมายนี้เพียบเลยนะฮะเฮ้ยนี่นายมาคุยกับเราก่อนดีนาย หน้าเหมือนเรามากเลยนะฉันว่าฉันไม่เหมือนได้หรอกเหมือนที่พวกนายหน้าเหมือนฉันเลยนะพวกจะไม่เหมือนได้ยังไงดูสิฉันเนี่ยมีสิวเต็มหน้าเลยเนี่ยโถเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ใช้นีเวีย Deep Acne Clear นะเพื่อนเพราะใช้แล้วเนี่ยสิวหายไปหมดเลยนะเพื่อนดูหน้าฉันซะก่อนนี่หลังจากที่ฉันใช้นีเวียนี่สิวไม่มีเลยนะเพื่อนนะจริงดิเดี๋ยวฉันจะไปลองซื้อมาใช้ดูบ้างโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปขายที่อื่นกันต่อไป แม่ตรงนี้นี่ลูกค้าผมเมาแล้วทุกคนเมารั่วกันเลย <laughs> โอ้โหยกล้อยกล้อเฉาก๊วยยกล้อ อู้โต๊ะไข่ไม่รู้ผมขอโทษครับผมรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> ขอโทษครับผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ เฮ้ยผมเจอคนเยอะเลยว่ะแถวเนี้ย ถ้าจะขายดีนะจอดอีกรอบ นะแล้วก็ขาย <laughs> สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาครับไปชิมเฉาก๊วยกันก่อนได้นะครับเฉาก๊วยโจ๊ะมาแล้วครับเราผสมสมุนไพรแสนพิเศษเลยนะคุณพี่ สนใจไหมคุณพี่สมุนไพรเหรอสมุนไพรแบบไหนเหรออ๋อเป็นสมุนไพรที่แบบว่าทานแล้วมีประโยชน์ครับแล้วก็ได้ความฮาด้วยครับผมทานแล้วมีความสุขครับแก้ร้อนในด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเรานำเข้ามาจากประเทศจีนเลยแล้วก็มาผสมกับสมุนไพรที่เราปลูกเองเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยครับน่าสนใจนะว่าแต่มีแบบสูบไหมมีครับผมจัดไปอุ้ยเฉาก๊วยนายนี่อร่อยจริงเลยนะแม่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเฉาก๊วยเนี่ยเอามาสูบแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้เนี่ย อ๋อชื่นใจชื่นใจ โอ้ขอบคุณมากๆครับที่อุดหนุนครับโอ้โหขายดีมากเลยนะครับสำหรับเฉาก๊วยโจ๊ะโจ๊ะของเรานะครับผมนะเฟี้ยวฟ้าวมากเลย <laughs> ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาแวะชิมเฉาก๊วยโจ๊ะโจ๊ะของสมหมายได้นะครับอ้าวเดินตัดหน้าก็นี่นะกำลังอัดคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอมันเดินตัดหน้าเราได้ยังไง <laughs> ก็สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาแวะชิมเฉาก๊วยของสมหมายได้นะครับผมตอนนี้สมหมายก็ทำงานนะผมไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ สมหมายก็กำลังหางานแล้วก็หาเงินนะครับผมทำอาชีพหลากหลายมากนะครับ เพื่อจะได้มีตังค์ไปไว้แต่งเมียนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับผมนี่ผมมีต้นเฉาก๊วยมาให้ดูนะครับ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบก็เป็นแฉกๆแบบนี้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เชื่อก็บ้าแล้ว อันนี้มันต้นกัญชานะครับผมนะเฉาก๊วยเราก็ผสมกัญชาด้วยนะทุกคนนะเห็นว่าตอนนี้กัญชานั้นถูกกฎหมายแล้วนะครับผมแล้วก็มีหลายร้านแล้วนะในพิษณุโลกก็มีนะครับผมว่าจะลองไปกินดูเหมือนกันนะครับก็คือเอาใบกัญชามาทำเป็นอาหารนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเมาจริงหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ส่วนไหนที่มันเมานะครับไม่รู้ว่าดอกหรือว่าใบนะครับไม่รู้เขาจะขายฝันให้เราหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่เคยสูบผมไม่เคยกินกัญชานะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นเกมกับยามาตั้มนะครับผมอย่าลืมสมัคร member มากันด้วยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้สมหมายด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับบางคนกด sub อย่างเดียวแล้วไม่กดกระดิ่งนะครับแล้วก็มาถามว่าพี่อั๋นลงคลิปเมื่อไหร่ทำไมไม่ลงคลิปสักทีผมรอเป็นปีแล้วพี่อั๋นหายไปไหนสรุปมันไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับขอบคุณสมาชิก member 300 แรงม้ากันด้วยนะครับผม